สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม CookieRunKingdom นะกับผม JAMESMER STUDIO นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนให้ทุกท่านนะครับ ผ่านด่าน 7 มืดนะครับ ไปจนถึง 724 นะครับ ส่วน 725 เนี่ยผมใกล้ผ่านแล้ว เดี๋ยวมีคอนเทนต์มาทำให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ขอมายัน 724 เลยแล้วกันนะครับ รวบเดียวนะครับ วันนี้ผมจะน่าจะยาวอยู่นะครับ ในแต่ละอันเนาะมันค่อนข้างเยอะเนาะ <laughs> ด่านมีเยอะนะครับ ก็จะไปช้าๆนะครับ แบบไม่เร่งรีบมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะให้ทุกคนได้เห็นเรื่องของเทคนิคอย่างชัดเจนนะครับ มาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่ามัวช้าๆ 71 เราสอนไปแล้วนะครับว่าวิธีลงยังไงนะครับ 72 71 เนี่ยพวกนี้ผมสอนไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ 73 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะไปเปลี่ยนสูตรกระตรงที่ 77 นะครับ มาเรามาลงกันเลยดีกว่าครับ ทีมที่ผมลงนะครับก็เป็นทีมสมุนไพรนะครับ ทับทิมชะเอม เอสแล้วก็ตัวนมนะครับที่เป็นตัวยืนแท้งหรือคุณจะใช้ดาร์กช็อกโก้ก็ได้ครับ ขอให้เป็นดาวเยอะๆกว่านี้นะสักประมาณ1สักดาว 2 ดาวนะครับกำลังดี ในส่วนท็อปปิ้งนะครับก็จะใส่เป็นโจมตีนะครับเน้นโจมตีเป็นหลักเลย ทับทิมก็ยังใส่โจมตีนะครับ ส่วนใครเป็นลด cool time ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็แนะนำให้มีการโจมตีมาใส่สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อช่วยในการผ่านด่านเพราะเราต้องเอาฮิวเข้าช่วยนะครับเพื่อให้ตัวหน้าเนี่ยยืนได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนใครไม่มีฮิว2ตัวคุณจะใช้แท้ง2ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้ฮิวตัวอื่นที่เป็นพวก sparking ก็ได้ครับ แต่เอาเป็นทีมหลักก่อนแล้วกันที่ผมใช้นะตอนนี้เนาะก็เอพิโซใส่โจมตีนะครับเจมใส่โจมตีลาเต้ผมก็ใส่โจมตีนะครับใช้จะใช้ลาเต้ก็ได้นะครับนะเอามาแทนตัวที่เป็นชะเอมก็ได้นะครับแต่ก็อยากให้ใช้ชะเอมนะฮะจะได้ผ่านง่ายๆหน่อย ส่วนอีกตัวก็จะเป็นนมใช่ไหมครับจะใส่เป็นลดความเสียหายนะครับเพราะว่ามันทำง่ายนั่นเองนะครับจะ off ประมาณ 9 ก็ได้นะนี่ผมก็ off 92 เองยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดาร์กก็จะใส่ลดความเสียหายเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้เนาะวันนี้จะใช้แค่นมนะครับจะชิลกว่านะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับใส่โจมตีหมดเลยทุกตัวนะครับท็อปปิ้งก็ประมาณบวก9บวก10นะครับทับทิมไม่ต้องใส่เยอะนะครับเอาไว้แค่ผ่านด่านช่วยฮิวนั่นเองนะครับคุณอาจจะแค่บวก5บวก6ก็พอแล้วก็สมุนไพรก็บวก12อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนน่าจะใช้กันแต่ผมก็แค่บวก10เองนะครับไม่ได้บวกเยอะอะไรแนะนำให้ทุกตัวนะครับก็เวลประมาณ50สักตัวหนึ่งที่เหลือก็ประมาณ45ลงไปนะครับ45ถึง40นะครับประมาณนี้ผมก็อยู่ประมาณ45 40นี่แหละนะครับส่วน50ก็จะเป็นแค่ตัวเดียว ประมาณนี้นะครับ ไปเราไปลงกันดีกว่านะครับส่วนพวกคัมภีร์นะครับก็จะใช้แบบนี้นะครับสมบัติอะเนาะใช้คัมภีร์ใช้นะครับจะเป็นเขาหรือหางแล้วก็นาฬิกานั่นเองไปเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับส่วนวิธีการลงนะครับจะคล้ายๆกัน7/1ที่ผมสอนไปครั้งแรกเนาะแต่อันนี้ก็จะเอาคล้ายๆกันนะครับก็1ครับผมทับทิมก่อนตามด้วย S นะครับแล้วก็นมชนเข้าไปตามด้วยชะเอมจะใช้สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับผมแต่เราค่อนข้างที่จะระวังเรื่องของการใช้ skill นิดหนึ่งนะครับถึงตรงนี้เราไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ครับทุกคนยังไหวอยู่ เราตีธรรมดาไปเลยนะครับในแต่ละด่านเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมากหรอกเราแค่เน้นเรื่องของการ อย่าใช้ skill พร่ำเพรื่อนั่นเองนะครับแต่ก็ยังใช้สูตรเดิมในการกดนะครับ เนี่ยแล้วก็ตีไปนะครับแล้วก็ชน ปึ้มเห็นไหมมันรวมกันแล้วตามด้วยชะเอมเห็นไหม มันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตายได้ง่ายนะครับเพราะว่าชะเอมจะได้โดนทุกตัวนั่นเองนะครับส่วนใครจะใช้ลาเต้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ลาเต้ก็ต้องบวกประมาณเยอะๆหน่อยนะครับในการใช้งาน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับตีมตามปกติเลยนะครับเพราะบอสมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับก็แนะนำให้กดชะเอมบ่อยๆหน่อยนะครับเอาให้ชะเอมให้โดนทุกตัวให้ได้นะครับโดยใช้สูตรที่ผมเอาเอสรวบก่อนนมชนเข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วยชะเอมครับปิด job นั่นเองนี่ ใช้สูตรนี้ไปเรื่อยครับค่อนข้างที่จะผ่านง่ายมากเลยนะครับ พอถึงตรงเนี้ยบอสตรงนี้แหละก็ต้องใช้สูตรเดิมนะครับตรงเมื่อกี้อาจจะใช้แค่ S ตัวเดียวก็พอนะครับตรงเนี้ยเราก็ต้องเก็บไว้นะครับเก็บ skill ไว้ใช้สูตรเดิมครับS รวบก่อนอันนี้นมไม่มาไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าอันนี้ผมเวลเยอะแล้วไงก็จะผ่านง่ายหน่อยนะครับตรงนี้คือผมอาจจะใช้ S ช้าไปหน่อยนะครับก็รีบๆกดเร็วๆนั่นเองนะครับถ้าคือตอนนี้เวลผมเยอะแล้วผมก็จะตีไวหน่อยนะครับก็แนะนำให้ใช้ประมาณนี้แหละครับสูตรก็ S เข้าไปชนปุ้งเห็นไหมรวมกันปุ๊บแล้วก็ชะเอม เห็นไหมนมไม่ทำง่ายๆว่านมทำหน้าที่ในการรวมให้ตัวละครเนี่ยศัตรูเนี่ยรวมกันใกล้ๆนะครับทำให้ชะเอมเนี่ยปิด job ได้ง่ายนะครับ ส่วนชะเอมเนี่ยที่เรามาใช้ในด่านเนี่ยเพราะว่าลูกเขาเนี่ยสามารถที่จะแชร์ damage ให้เราได้นะครับเราจะไม่ค่อยเจ็บมากนะเพราะว่าลูกก็จะโดน skill แรกข้างหน้าอะไรเงี้ยมันจะฉีดลูกซะแทนนะครับก็ชะเอมใช้ผ่านด่านจะง่ายกว่านะครับถ้าใครมีพวกชูครีมหรือว่าลาเต้ใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโดยทุกด่านเนี่ยจนถึงด่านที่ 7/6 เนี่ยจะใช้แนวนี้กันหมดเลยนะครับส่วนใครยังผ่านไม่ไหวเนี่ยก็แนะนำให้ไป up level ก่อนนะครับผมขอข้ามไปยันถึง 77 ละกันนะครับเพราะว่า 71 ถึง 76 เนี่ยก็ทำนองคล้ายๆกันนะครับเนี่ยคล้ายๆกันเพราะว่าบอส monster ก็คล้ายๆกันแนะนำง่ายๆก็คือในการใช้ step เนี้ยพยายามเก็บ skill นะครับก็พยายามดูบอสดูมอนดีๆนะว่าช่วงไหนที่ มอนน้อยๆไม่ต้อง skill เก็บ skill ไว้นะครับถ้ามอนเยอะๆค่อยทำ combo นี้เอาไปอยู่ที่ 77 ดีกว่านะครับเพราะ 77 เนี่ยจะเปลี่ยนมอนละ monster จะไม่ใช่ตัวเดิมแล้วครับจะเป็นไอ้หน้าหลับที่มันอยู่ใต้ดินนะเนาะไอ้ monster ตัวนี้ครับพอเวลามันกรีดปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยโดนขัด skill ไม่ออกพอเรากด skill ไปใช่ไหมครับแล้วมันกรีดปุ๊บเราก็โดนขัดเราไม่สามารถ skill ออกไปได้ก็คือเสียฟรีไปเลยทำให้เราเนี่ยผิดช่วงจังหวะนะครับก็แนะนำมันใกล้จะถึงแล้วก็กดก่อนหรือว่ารอให้มันกรีดก่อนแล้วค่อยกดนะครับ ตอนเนี้ยผมจะรอ buff ทับทิมไงบางคนนะตีไม่ไหวใน skill เดียวมันยังไม่ตายนะครับก็เอาทับทิมช่วยตอนนี้เรารอทับทิมมาก่อนแล้วรอมันกรีดแล้วค่อยกดนะครับมาปุ๊บ เราก็กดครับเห็นไหม ประมาณนี้ครับ ก็จะเคลียร์ หมายว่าบอสก็จะโดนไอ้มอนก็จะโดนทุกตัวเลยนะครับคุณอาจจะไม่ต้องรีบกดชะเอมก็ได้นะ แต่ก็อยากให้กดไว้เพราะว่าเวลแรกอาจจะตีไม่ไหวใช่ไหมก็ชะเอมเคลียร์ไปก่อนให้มอนมารีบตายเพราะว่ามอนตัวนั้นมันค่อนข้างจะตีแรงมากๆเลยนะครับ แต่มันเปราะมากเลยนะครับ มาถึงแล้วใช่ไหมคุณก็อาจจะใช้นมไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไหวไม่ต้องใช้นมไม่ต้องใช้เยอะนมไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับไม่ได้ช่วยอะไร ปล่อยไปก่อนก็ได้ครับ อาจจะเอาฮิวช่วยก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยS ไปนะครับ พยายามดูดีๆนะ อย่าให้มัน skill นะครับ ระหว่าง skill อย่าเพิ่งกด S นะครับ เดี๋ยวโดนขัดโดนอะไรนะครับนะสังเกตแค่นั้นละพอนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันใช้เราก็กด พอมันใช้ปุ๊บ พอ skill มันหายเราก็กดตามมานะครับ มาถึงแล้วไม่ต้องใช้นมก็ได้นะจริงๆนะพอปุ๊บมันใช้แล้วไหมเราก็กดไปเลย เห็นไหมไอ้มอนมันเปาะนะครับ ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ มันแค่ตีแรงนะครับมาถึงตรงนี้ก็เหลือชะเอมใช่ไหมเราก็ตีไปเลย ฟึ่มเห็นไหมโดนทุกตัวเจ็บ เราอาจจะฮิวช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยตีแรงเท่าไหร่นะครับ เราก็อาจจะกดนมไปก็ได้ แต่ไม่ต้องกดมากเท่าไหร่เพราะว่าด่านนี้มันตีหมู่เนาะ มาถึงปุ๊บรอ แล้วก็ตีครับ เอาชะเอมไปหน่อยก็ได้ น้ำจริงแบบเอสตัวเดียวมันก็เหลือแล้ว บางทีอาจจะยืนเฉยๆตีก็ได้นะ เก็บ skill ไปข้างหน้านะครับรอ ฮิวช่วยนิดนึง เนี่ยบอสมันไม่ค่อยถึกนะครับ บอสไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ แค่กดเนี่ยเห็นไหมเราจะโดนขัดเมื่อกี้ผมก็ลืมเนาะลืมดูโดนขัดนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ค่อยใช้นมไงเห็นไหมเนี่ยนมแทบไม่ได้ใช้เลย เราแค่ combo ให้ถูกจังหวะ กด skill ให้มันถูกตำแหน่งนะครับ ถูกช่วงอย่าให้โดนขัด ไปถึงด่านที่ 78 เนาะไอตัวเนี้ยมันจะยิงแรงมากๆเลย เราก็ต้องค่อนข้างที่จะใช้นมแล้วแหละครับ แล้วก็ชะเอมเป็นหลักเลยเราไปดูกันว่ามันเป็นไงมาว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดินมาปุ๊บปุ๊บเราใช้ชะเอมก่อนนะครับ หรือว่าจะ S ก็ได้นะครับ ชะเอมไปก่อนเพื่อกันไอตัวนี้นะ คุณอาจจะกดทับทีมมาก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมอาจจะกดทับทีมแล้วก็เอพิโซหลังนะครับ เพราะว่าตัวหลังมันเดินมาทีหลังไงนะครับ กดตาม step ผมก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็รอก็ได้ไม่ต้องตี มาถึงแล้วปุ๊บตัวนี้มาแล้วครับ รอแป๊บนึง แล้วก็ skill ก็คือรอช่วงแป๊บหนึ่งให้มันกรีดก่อน แล้วก็ชนเข้าไปรวบด้วยชะเอมครับฟึบเห็นไหมหายหมดเลย เร็วมาก ไอตรงเนี้ยมอนมันถึกใช่ไหมครับ ก็ รอทับทีมแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย S ไป แล้วก็ชะเอมรวบฟึ่ม เราไม่ต้องใช้นมก็ได้นะ เพราะว่า มันไม่ค่อยตีแรงเท่าไหร่นะครับ มาถึงตรงนี้รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ตี เอาจริงๆตรงนี้เราไม่ต้อง skill ก็ได้นะครับ ทุกคนเราอัดแค่ตัว heal ก็พอนะครับ เพราะว่ามอนไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับ เราแค่ heal ช่วยตีธรรมดามันก็ตายแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้ นะครับ ก็จะมีมอนเยอะแล้วก็ชนเข้าไปครับ เหมือนเดิมครับ step เดิมก็ได้นะครับ step รวบเหมือนเดิมนี่เห็นไหมหายไปเลย ชนให้มันรวมกันแล้วก็ตามด้วย S แล้วก็ชะเอมนะครับ ตรงนี้รอS ไปเลยก็ได้ครับ ก็รอแล้วก็ชะเอมก็ไม่ต้องก็ได้นะตรงนี้ก็ตีไปตกปกติก็ได้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวรอทับทีมรอทับทีม buff ก่อนรอแป๊บนึง ตรงนี้ตีปกติได้อันนี้ตรงนี้ตีปกติได้เอาแค่ทับทีม buff ก่อนให้ตีแรงๆก็พอเห็นไหม ยืนไหวนะครับยืนไหว เห็นไหมเลือดแทบไม่ลดหรอกนะครับคนเวลเราก็ยืนไหวแล้วครับ มาถึงตรงนี้บอสแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วย S ก่อนนมชนเข้าไปครับตามด้วยชะเอมอาจจะกดทับทีมก่อนก็ได้นะเมื่อกี้ผมก็ลืม เนี่ยบอสตอนนี้มันก็จะตีลูกชะเอมอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็เอาฮิวช่วยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันตีแรงทุกคนเวลน้อยๆอาจจะโดนตรงนี้แรงหน่อยนะครับเราเก็บฮิวไว้ได้นะครับใช้ step ผมนี่แหละไม่ต้องใช้ทับทิมนะครับใช้ที่หลังก็ได้เอาไว้เก็บฮิวเนาะเนี่ยเห็นไหมยืนไหวละ แล้วก็ตามด้วย skill ไปเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ด่าน78นะครับ เพราะไอ้บอสตัวนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะตีแรงมากๆเลยผมเคยติดอยู่นานนะครับเคยติดอยู่นาน แต่พอใช้สูตรนี้รู้สึกว่าง่ายขึ้นเยอะนะครับ เราก็กดให้เป็น step ไป ใครที่เวลน้อยๆนะครับก็อาจจะผ่านได้แค่ 1-2 ดาวเพราะว่าตัวหน้ามันยืนไม่ไหวนะครับ บางทีบางคนก็ลูกชะเอมไม่ถึกใช่ไหมแบบแป๊บเดียวมันตายอะไรเงี้ยนะครับ แต่นี่ชะเอมผมหลายดาวแล้วไงก็อาจจะเห็นว่ามันฉีดทีลูกชะเอม ยังไม่หมดยังไม่ตายเลยนะครับบางคนก็ฉีดทีเดียวตายนะครับก็อยู่ที่เลเวลเนาะ อยู่ที่เลเวล คุณอาจจะใส่ rune เป็นโจมตี3 cooldown 2ก็ได้นะจะได้ออกมาไวๆหน่อย มาถึง79เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะครับไม่ค่อยต่างกัน70ก็คล้ายๆกันอยู่นะครับ70ก็คล้ายด่านนี้เลยนะครับ78ส่วน79จะใช้คล้ายๆ77นะครับมันต่างประมาณนี้ นะครับ ก็ไปเดือดไปดูตีไหมไปดูตีรอบก็ได้ครับ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แค่บางช่วงบางตอนมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับลองลงไปก่อนอาจจะเห็นนะครับ มาถึงแล้วใช่ไหมก็ ทับทิมเอเปโซชนเข้าไปปึ้งแล้วก็ตามด้วยชะเอมฟึ่ม เรียบร้อยครับ เห็นไหมให้ง่ายๆให้ตัวดอกไม้นั้นตายก่อนคุณก็สบายแล้วตรงเนี้ย เห็นไหม ก็เก็บ skill นิดนึง เรียบร้อย ตีปกติไปครับไม่ต้องใช้ skill เยอะเกินไปเนาะ รอช่วงต่อไปครับ ชะเอม S S มาพอดีเลยตามด้วยทับทิม S ชนเข้าไปแล้วก็ตามด้วยชะเอมครับฟึ่มนะฮะหายหมดเลยนะครับหอยทาก หายหมดเลยหอยทากมันจะถึกหน่อยแต่มันตีเบานะครับมันจะทำให้เราเนี่ย เวลาหมดซะก่อนนะครับรีบตีนะครับใช้ combo เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ มาเจอแล้วใช่ไหมก็ตามด้วย เอสเปรสโซ่นะครับนมชนเข้าไปปื้มตามด้วยชะเอมเดี๋ยวรอมันก็ได้รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ให้มาใกล้ๆก่อนแล้วก็ตีไปฟึบเห็นไหม ง่ายๆให้โดนทุกตัวนะครับเดี๋ยวมันเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวมันเสียเวลานี่ อันนี้ก็ตีปกติไปครับเพราะว่าบางคนดาวน้อยใช่ไหมครับ มันจะตีแบบ ยืนนานๆไม่ได้ครับนี่เหมือนเดิมครับ นมชนเข้าไปตามด้วยชะเอมฟึ่มหายหมดเลย หายหมดเลยเพราะว่าชะเอมเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับ damage ค่อนข้างแรงมากเลยผมให้ใช้ combo นี้แหละ work สุดนะครับอันนี้อาจจะ skill ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็รอไม่ต้องตีนะไม่ต้องรีบตีนะครับเพราะว่าเอาไว้แบบ รอ cooldown ด้วยไง ใน turn ต่อไปอันนี้ลูกเอาชะเอมเก็บก็ได้ครับตอนนี้ฟึบ แล้วก็รอไป นะครับหรือว่ากดทับทิมก็ได้นะ ให้ตีแรงๆหน่อยนะครับ มาต่อไปครับมาอะไรอีก มาแล้วครับบอสเอสก่อนนมชนเข้าไปตามด้วยชะเอมครับฟึ่มเห็นไหม ลูกมันตายหมดเว้ยลูกมันตายหมดตอนนี้เราสบายแน่นอนถ้าลูกมันตายหมดเราจะเหลือเวลาไปตีไอ้ดอกไม้เนี่ยมันค่อนข้างจะตีแรงมากๆเลยแต่ไม่ห่วงครับเรามีลูกชะเอมเนาะ เห็นไหมยิง <laughs> ยิงลูกชะเอมเห็นไหม เนี่ยผมตีปกติมันก็ตายละนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่เรียบร้อยนะดู damage หน่อยก็ได้อะดู damage หน่อยก็ได้ ฟึบนะ damage ก็จะพอๆกันเลยเห็นไหม1 ล้านกับ1.3 ล้านนะครับเวล46นะครับ rune โจมตี นะโจมตีนี่น้อยกว่า S อีกนะครับนะมันยังแรงกว่าเลยเนี่ยนะครับแรงมากๆด้วยมาถึงด่านที่79ใช่ไหมครับ79น่าจะคล้ายกันไม่ค่อยมีอะไร อ๋อเลยมาแล้วนะ71ใช่ไหมครับ71มอนตรงนี้นะครับจะเป็นพิษ นะครับ71 12 13แล้วก็14จนถึง71 12 13 14นะครับจะใช้ วิธีการกดคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะลัดไป74เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับแค่บางช่วงบางตอนแต่ใช้สูตรคล้ายๆกันครับมาดูกันว่าใช้สูตรอะไร เป็นเทคนิคนะไม่ใช่สูตรเทคนิค ก็กดให้เป็นลำดับแค่นั้นเองครับจะใช้สมุนไพรนะครับอย่าใช้ในทันทีนะครับรอช่วงก่อน ทับทิมเหมือนเดิมครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ step เดิมเลยรวบเข้าไป สมุนพอไปเจอไอตัวใหญ่ๆเนี่ยมันมีตัวเหมือนกระต่ายตัวใหญ่ๆนะครับสมุนไพรจะไม่ค่อยได้ใช้จะใช้ตอนหลังๆนะครับตอนที่มันโยนพิษมาแล้วนะเราค่อยใช้เดี๋ยวไปรอไปดูนะครับเดี๋ยวรอไปดู ตอนนี้ปีปกติก็ได้นะครับต้องเก็บขั้นต่อไปนะครับ มาแล้วเห็นไหมมอนมันเยอะนะครับทับทิมเอสชนเข้าไปแล้วก็รวบครับฟึ่มเรียบร้อย แล้วก็ไปครับ อันนี้น่าจะเป็นกระโดดปะหรือว่าพุ่งไม่รู้ อันนี้เป็นกระโดดเก็บเหรียญเนาะ ไอ้มอนเนี่ยมันจะไม่คล้ายกันเนาะ แต่ว่าก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นกระต่ายระวังแค่ตัวนั้นนะครับ สมุนไพรจะเป็นตัวล้าง buff ง่ายๆนะครับ เป็นตัวล้าง buff อันนี้ใช้สูตรเดิมครับ ชนเข้าไป ตรงเนี้ยอาจจะระวังไอ้ตัวกรีดหน่อยนะ เมื่อกี้ผมรอผมเห็นแล้วว่ามันยังไม่กรีดนะครับ เอ้ยมันกรีดไปแล้วนะครับ แล้วกดทีหลัง เนี่ยแหละไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ที่ทุกคนเจอในแต่ละด่านของ 11 12 13 ใช่ไหมครับ จะเจอไอ้ตัวนี้ก่อน ยังไม่เจอตัวนี้ อันนี้คือบอสนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะโยนมาใช่ไหมครับ พอมันโยนมารอสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกดสมุนไพรนะครับ เพราะว่าเราจะได้ล้าง buff นั่นเอง ถ้าคุณไม่กดสมุนไพรคุณจะโดน burn damage ไปเรื่อยๆนะครับ โดนติดพิษแบบเจ็บมากอ่ะ เนี่ยปุ๊บ ไอเนี้ยนะครับ หลักการสำคัญเลยอยากให้มีชะเอม นะครับ อยากให้มีชะเอมเป็นลบ cool time ก็ยังดีนะครับ โจมตี3 cooldown 2ก็ได้นะครับ เพราะว่าก็คือเรียกออกมาให้ตัวนี้มันไปตีลูกชะเอม นะครับนะมันเป็นลูกชะเอมเห็นปะหรือว่าคุณมีนมมันจะดีมากเลย ไปครับ สูตรเดิมครับคล้ายๆกัน นมปุ๊บ นะชนเข้าไปรอไอ้ตัวนี้ตายแป๊บหนึ่ง ตายปุ๊บแล้วชะเอมครับ ฟึบ อ๋อเมื่อกี้ไม่โดน <laughs> เมื่อกี้ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ฮิวครับ เพื่อไม่ให้ติดพิษนั่นเอง เหมือนกันเลยนะครับ ตั้งแต่คุณที่ผ่านมาใช้สูตรนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ คืออย่าเพิ่งรีบฮิว นะอย่าเพิ่งรีบฮิวรอแป๊บหนึ่งก่อน นะครับ แนะนำให้มีฮิว2จะดีมากๆเลย นะครับ แล้วก็เคลียร์มอนให้ไวนะครับ ถ้าคุณยังไม่ผ่านเหลือแค่ damage แหละครับที่ไม่ผ่าน แต่การกดสมุนไพรก็คือกดหลังจากที่โดนติดพิษแล้วแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม damage ที่ออกมาค่อนข้างจะ work มากเลย มี heal 2จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ด่านพิษนี้ ถ้าคุณไม่มี heal ก็หาคัสตาร์ดหรือเอามาช่วยก็ดีนะครับแต่อยากให้มีสมุนไพรเป็นหลักไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามีทับทิมกูจะสบายแหละนะครับมี heal 2ก็สบายเลย นะ เพราะว่าถ้าคุณโดนปิดพิษปุ๊บสมุนไพรใช้ไปแล้วไงนะครับ เรายังมีเจ้าทับทิมนะมาช่วยอยู่นะครับ ทับทิมใส่ไปโจมตีจะดีมากเลย ตรงนี้จบไปแล้วนะครับ มาถึง 75 จนถึง 724 เนี่ย มันก็คล้ายๆกันอยู่นะ แต่ต่างกับแค่ไอตัวนี้ครับ มันจะมีไอตัวนี้อยู่ นี่ วิญญาณหนอนหนังสือนะครับ ใครที่เจอแรกๆเนี่ยจะเจ็บมากเลย เพราะว่ามันจะเราต้องไม่ต้องใช้ตัวแท้งเลยด้วยซ้ำแท้งไม่ค่อยจำเป็น เราจะจำเป็นที่ฮิว2อยู่ดี ยังไงก็ฮิว2ก็ work นะครับในการผ่าน ผมก็เลยให้ใส่แบบเซตเนี้ยไปยาวๆนะครับทุกคน ส่วนสูตรการกดเนี่ย บางคนอาจจะ auto ได้ก็ด้วยซ้ำนะครับ หลักการสำคัญก็อยากให้มีแท้ง ที่เป็นนมก็ดี หรือว่า dark ก็ได้ครับ ด่านนี้ใช้ dark ได้ เพราะว่าทำให้ตัวนี้มันจะดูเปราะขึ้น มันถึกแล้วก็ตีแรงมากๆเลยนะครับ ส่วน combo ก็เหมือนเดิมครับ combo เหมือนเดิมครับ ชนเข้าไป สูตรนี้จะใช้ไม่มีวันจบนะ <laughs> มันใช้ได้ดี เรากดคูณไปเลยก็ได้ครับ S นมชนเข้าไป นะแล้วตามด้วยชะเอมครับบางทีเรารอให้มันวิ่งมาก่อนก็ได้เพราะว่าไอตัวนี้มันวิ่งเร็ว รอแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับรอแป๊บหนึ่งก็ได้ให้มันวิ่งมาให้มันรวมกันนะครับเราก็ทำการตี ตีปกติก็ได้นะครับ เห็นไหมลูกชะเอมมันกันได้เยอะมากๆเลยถ้าคุณมีชะเอมมาใช้ในด่านนะครับ มาถึงแล้วก็เหมือนเดิมครับ ทับทิมเอสนมแล้วก็รวมเข้าไปฟึ่มคุณอาจจะรอแป๊บหนึ่งเนี่ยให้เมื่อกี้เห็นไหมมันไม่โดนทุกตัว นะรอให้มันวิ่งมาแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันเมื่อกี้มันกระเด้งไปไง เหมือนเดิมครับสูตรไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เหมือนเดิมเหมือนเดิม มาถึงปุ๊บรอแป๊บหนึ่ง เอสนมชนเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง ฟึบเห็นไหมรอแป๊บเดียวมันวิ่งมาพอดีนะครับชะเอมก็ลงมาที่หน้ามาพอดีตายหมดเลยนะครับ นี่เหมือนเดิมครับ ชะเอมไป ไอเอสไปนะครับแล้วก็ตามชะเอมตรงนี้ไม่ต้องกดนมก็ได้นะไม่ต้องกดนมก็ได้นะครับเพราะว่ามันรวมกันอยู่แล้วไง สูตรนี้ยังใช้ได้เป็นอมตะนะครับ <laughs> ยังเป็นอมตะบางคนนะครับ ถ้าคุณมีนมแล้วอาจจะไม่ต้องใช้เข่าก็ได้นะทุกคนอาจจะใช้เป็น ลูกอมก็ได้นะครับกดให้ถูกจังหวะก็คือกดตอนที่ชะเอมออกนะครับ ลูกอมมาปุ๊บกดชะเอมไอ้ลูกอมปุ๊บกด เอเปโซนะครับผมชอบพูดสลับขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พูดสลับตลอดเลย อาจจะขัดใจบางคนนะครับขออภัยด้วย ใช้ลูกอมไปนะครับเพราะว่าด่านเนี้ยมันต้องการแค่ damage แหละครับไม่ต้องการอะไรมากบางทีนมไม่ต้องใช้ก็ได้อาจจะใช้ตัว damage มาแบบ มาลุมแล้วก็เดี๋ยวผมลงให้ดูก็ได้นะแบบตัว damage pure ๆเลยอ่ะ เพราะว่าไม่ต้องการแทงเท่าไหร่นะครับชะเอมนี่จะเป็นตัวกันหลักเลยนะครับ มาถึงแล้วใช่ไหมครับก็ทับทีม เอสเปรสโซ่ชนเข้าไปครับ แต่ก็ยังจำเป็นเนาะในการชนเนี่ยเห็นไหม มอนตรงนี้มันเยอะมากสูตรเนี้ยก็ยังดีนะครับยังไงก็สบาย นะครับ ทับทิมเอสเปรสโซ่นมแล้วก็ชะเอมครับผมประมาณนี้ไม่ต้องรีบกดแบบเร็วเกินไปนะแบบรอแบบค่อยๆกดค่อยๆกดก็ได้นะครับอ่ะ damage เป็นไง โอ้โหแรงกว่า <laughs> เอสเปรสโซ่อีกนะครับชะเอม ประมาณนี้ครับ พอถึง ด่านต่อไปเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดกับตัวที่มันมี ลอยได้เนาะ เดี๋ยวไปดูดิว่ามีตรงไหนบ้างอันนี้ยังไม่มีเนาะ ยังเป็นเหมือนเดิมนะมันมีตัวนี้มาละมาสูตรก็ยังคล้ายๆครับแต่อาจจะรอช่วงแป๊บหนึ่งนะครับในตอนด่านบอสเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันมีพรมมาประมาณ2ตัวนี่แหละนะครับแล้วก่อนบอสประมาณ1ตัวเราต้อง save เรื่องของ ตัวนมสดไว้ด้วยนะครับแล้วก็เอ็กกับเชมเนี่ยใช้ไปเหอะนะครับเดี๋ยวต้อง save นมสดไว้นิดหนึ่งเพื่อว่าให้ชนบอสนั่นเองนะครับ เพราะ X กับเชมัน cooldown ไวใช่ไหมครับนมมันจะช้านิดนึงนะครับรอให้มันเดินเข้ามาครับตามด้วยเหมือนเดิมครับนมชนเข้าไปคือง่ายๆว่ารอให้มันให้ turn ที่2มาก่อนนะครับรอมันเดินมาแป๊บหนึ่งนะครับเราอาจจะใช้นม ให้นมชะลอไปก่อนนะครับแต่ไม่ได้กดใช้นะก็คือให้มันโดนตีไปก่อนให้มันเดินมาใกล้ๆก่อนแล้วก็ตามด้วย ชะเอมให้ถึงไอเอสให้ถึงนะครับแล้วก็นมชนเข้าไปเหมือนเดิมสูตรเดิมนะครับ แบบนี้แล้วก็ตามด้วยชะเอมปิดท้ายนั่นเองนะครับถ้าตรงนี้เจ็บรู้สึกว่าเจ็บฮิวไปเถอะครับฮิวไปเลย แต่ผมว่าไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีตัวเดียวนั่นเองเนาะ เหมือนเดิมครับสูตรนี้ เอสนมสด ชะเอมเรียบร้อยครับ เราก็อาจจะเก็บฮิวนิดนึงนะครับคนที่เวลน้อยก็เก็บฮิวไป นะครับตอนนี้ผมเวลเยอะมันยืนไหวไง มาถึงตอนนี้มันมีพรมมาแล้ว ตรงนี้ต้องรีบกดนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ไม่ต้องกดนมนะมันเดี๋ยวมันวิ่งมาพร้อมๆกันนี่แหละนะครับ นมอ่ะต้อง save ไว้หน่อยหรือว่าถ้าคุณจะใช้นมจริงๆอ่ะไอ turn ที่แล้วไม่ต้องกดนมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บนมไป turn ต่อไปเนาะตรงเนี้ยนะครับไป นมไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ รวบไป เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ต้องใช้นมนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้นมมันตีโดนทุกตัวอยู่แล้วนะครับมันตีโดนทุกตัวอยู่แล้วเหมือนเดิมครับอันนี้รีบกดหน่อยรีบไปเลยกดไปเลยครับไม่ต้องสนใจอะไร เพราะเดี๋ยวต้องรอ skill cooldown หน่อย ต้อง save นั่นเอง เห็นไหมมันจะทันช่วงต่อไปแล้วอันเนี้ยอันตรายแล้วครับ มาทับทิมก่อนเลย ทับทิมเอเปโซนมชนเข้าไปปึ้มตามด้วยชะเอมครับฟึบอันนี้ต้องรีบกดนะไม่งั้นไอตัวงาบเราอะ ตัวเหมือนอะไรวะเหมือนสมบัติงับเราเนี่ยมันจะวิ่งมาเร็วมากเลยมันจะทำให้ตัวนี้ไปยืนข้างหลังแล้วชะเอมมันไม่โดนต้องรีบกดชะเอมให้ทันให้เร็วๆเลยครับตอนที่มันรวมกันแล้วปุ๊บกดชะเอมให้ทันนะครับเมื่อกี้เกือบไม่ทันเนี่ยเกือบแล้วนะครับที่เหลือเราก็หิ้วไป ง่ายว่าต้อง save นมหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวนมมันจะชนไม่ได้นะครับ skill มาไม่ทันไง ก่อนจะถึงบอสเนี่ยต้องรีบใช้ skill ล่วงหน้า ไปสักนิดนึงนะครับ save นั่นเอง save cool time นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกด่านก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมขอแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวด่านต่อไปนะคล้ายๆกันครับง่ายๆสูตรการผ่านก็คือเรื่องของการ ใช้ skill เรียงลำดับให้ถูกต้องบอสที่เราเห็นตัวไหนเนี่ยน้อยๆก็ไม่ต้องใช้ skill เยอะเท่าไหร่ก่อนถึงบอสก็ให้รีบใช้ skill หรือไม่ต้องใช้ก็ได้ตีปกติไปถ้ามอนเราสามารถที่จะตีปกติได้นะแล้วก็มาถึงบอสปุ๊บก็ใช้ skill สูตรเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลยเหมือนผมนะครับด่านที่ผมผ่านเนี่ยผมก็ auto แล้วนะเพราะว่าตัวก็อยู่ที่ถ้าเรา up เยอะๆก็ไม่ต้องกดใช้สูตรผมก็ได้นะครับ auto อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่สูตรนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับด่านที่เหลือพอๆกันนะครับใช้คล้ายๆกันเลยนะครับในการกด นะครับผมแต่บอสมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เนาะ นะครับ ถ้ายังไม่ไหวยังไงก็ต้องใช้สูตรเดิมแล้วก็อัพตัวครับผมนะถ้าสูตรเดิมไม่ได้ก็อัพตัวอัพเลเวลอัพ skill นะครับส่วน rune ก็เหมือนเดิมโจมตีนะครับใส่ไป ทีมนี้จะใช้ได้ยาวเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับส่วน725เนี่ยผมเกือบผ่านแล้วแต่ก็ยังเจ็บอยู่แต่ไม่ได้ใช้ทีมนี้นะครับไม่ใช้ทีมนี้ผมอาจจะเอาทัพทีมออกนะครับแล้วก็ใช้เป็นแวมไพร์มาเจาะ นะแต่ก็คือยังไม่ไหวอยู่ดีนะครับเดี๋ยวค่อยรอคลิปที่ออกมานะครับตอนที่ผมผ่านแล้ว เนาะเดี๋ยวค่อยมาผ่านกันเพราะว่าตัวผมไม่ค่อยได้เน้นน่ะแวมไพร์ <laughs> ผมไม่เน้นตัวใหม่เนาะมันก็เลยอาจจะอัพช้าหน่อยนะครับตัวผมไม่ค่อยอัพเยอะเท่าไหร่นะครับก็มานี่ครับที่ดิกในการกดนะครับท็อปปิ้งผมก็ไม่ได้สุดอะไรขนาดนะครับ สุดแค่ตัว X กับ CM นี่แหละนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมปั้นแค่2ตัวเองนะครับก็สังเกตกันไว้นะครับ7 25ถ้าผมปั้นทุกตัวแล้วผมอาจจะผ่านได้ก็ได้นะครับนะเพราะผมปั้นมุมเพิ่มอะไรเงี้ยก็อาจจะผ่านได้นะครับก็ประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนเอาสาระข้อมูลนี้ไปใช้กันนะครับผมอาจจะผ่านได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะลองเอาไปใช้กันนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ผ่านกันสักทีเนาะประมาณนี้ครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมกันมานะครับก็ขอกันมาได้วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย